โอเคครับ
ท่านรัฐมนตรีครับในส่วนของกัมพูชาตรงนี้เนี่ยข้อสั่งการของเราในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศมีอะไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นขออนุญาตเรียน สักเล็กน้อยนะครับพอดีผมเพิ่ง เดินทางมาถึงประเทศฝรั่งเศส นะครับกรุงปารีสวันนี้เมื่อกี้นี่เองนะครับเครื่องเพิ่งลงแล้ว ก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับการที่ผมมา <coughs> ที่ประเทศฝรั่งเศสในครั้งนี้ก็มีความสำคัญที่ผม จะมาประชุมระดับรัฐมนตรีของประเทศสมาชิก OECD ด้วยแล้วก็มาประชุมกับ Secretary General ของ OECD เพื่อผลักดันในการที่เราจะเข้าเป็นสมาชิกของ ACD อย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งก็จะต้องมีการหารือกันในหลายๆเรื่องประเทศ OECD เป็นประเทศที่มีมาตรฐานสากล ซึ่งประเทศไทยต้องการที่จะผลักดันตัวเองให้ขึ้นไปเล่นอยู่บน หลักการที่เป็นสากล แล้วก็ทั่วโลกยอมรับเพราะฉะนั้นก็มีความสำคัญ เมื่อเช้าพอเดินทางมาถึงผมก็ได้ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามบริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มีการหารือกับทางกระทรวงมาโดยตลอดและเมื่อกี้นี้หลังจากที่ผมเดินทางมาถึงผมก็ได้มีประชุมออนไลน์ไปกับท่านปลัดกระทรวง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้สั่งการให้ ที่สำคัญที่สุดก็คือสั่งการให้ท่านปลัดกระทรวงได้ เรียกประชุม กรมและกองที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อ หาท่าทีในเรื่องนี้โดยผมได้มอบนโยบายว่าเราจะต้องใช้ ยุทธศาสตร์ที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็จะที่สำคัญที่สุดจะต้องยังคงจะอยากจะเห็น ที่นโยบายที่เราจะต้องเจรจาหรือหาทางแก้ไขปัญหานี้อย่างสันติไม่นำไปสู่การ ขยายตัวของความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมไม่อยากเห็น ว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาอย่างยาวนาน นะครับสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องหาทางแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีไม่ใช่ใช้กำลัง และตรงนั้นก็คือ นโยบายสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เป็นสิ่งที่นักการทูตเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้แต่อย่างไรก็ตามผมได้มอบสั่งการให้ท่านปลัดได้คุยกับกรมกองที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับในด้านต่างๆโดยเฉพาะยิ่งทางด้านกฎหมาย แล้วก็รวมทั้งภาพถ่ายทั้งหลายทั้งนี้เพื่อเตรียมท่าทีสำหรับไปเจรจา โดยเร็ว ในกรอบของ JBC ซึ่งตรงนี้จะมีความสำคัญเพราะว่า เราจะสามารถเจรจาหาทางออกได้จะได้หรือไม่ได้ผม ไม่สามารถการันตีได้แต่ว่ามันเป็นกลไกสำคัญที่เรามีอยู่กับกัมพูชาที่แก้ไขปัญหากระทบกระทั่งกันอย่างสันตินะครับ ทั้งนี้ประเทศไทยเองก็ได้ผลักดันกับทางกัมพูชาที่จะขอให้มีการจัดการประชุม JBC โดยเร็วที่สุดนะครับในขณะนี้กัมพูชาจะต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม JBC แต่ผมก็ยืนยันไปด้วยว่าถ้ากัมพูชายังไม่มีความพร้อมประเทศไทยพร้อมจัด เนื่องจากเราเห็นความสำคัญของกลไกอันนี้ที่จะสามารถแก้ไขปัญหาทั้งในสองด้านนะครับด้านแรกก็คือเรื่องของการลด tension หรือลด ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอันที่สองก็คือมานั่งพูดคุยกันว่าแล้วเราจะ กำหนดหรือหาทางแก้ไขการกำหนดเส้นเขตแดนระหว่างประเทศได้อย่างไร ขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่า ในเรื่องการกระทบกระทั่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเองก็ได้มีหนังสือประท้วงทางฝ่ายกัมพูชาไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับว่าการกระทำของเราเนี่ยเป็นไปตามหลักสากล แล้วก็ เรา ต้องการที่จะแสดงให้และยืนยันสิทธิของเรานะครับในเรื่องของอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน ก็เราก็มีหนังสือประท้วงไปแล้วแล้วก็ได้พูดชัดเจนว่าเราดำเนินการไปด้วยความเหมาะสมเป็นไปตาม กลไกของกฎหมายระหว่างประเทศและการปฏิบัติทางสากลทุกประการนะครับ เมื่อผมกลับไปถึงเมืองไทยในวันที่ 5 หลังจากที่ได้ประชุม ในกรอบของ OECD ระดับรัฐมนตรีของ OECD เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ กำหนดไปว่าจะเรียกประชุมผู้บริหารทั้งหมดเพื่อมากำหนดท่าทีของเราให้ชัดเจน อีกครั้งหนึ่ง ขอเรียนว่าผมก็ประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ได้มีการเรียกประชุมทางออนไลน์กับทางกระทรวงการต่างประเทศอยู่ตลอดเวลาและเป็นระยะระยะเมื่อสถานการณ์ มีความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับ
ในกรณีที่ทางผู้นำกัมพูชาขอให้สภาออกมา เรื่องของส่งไปศาลโลกนะครับจะกังวลกับ JBC ของเราไหมครับ
เราไม่เกี่ยวข้องเลยครับนั่นก็เป็นสิทธิที่ประเทศกัมพูชาจะดำเนินการอะไรก็ได้แล้วมันก็เป็นสิทธิของประเทศไทยที่เราจะ ตัดสินใจอย่างไรนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองก็มีท่าทีผมถึงเรียนว่าในท้ายสุดแล้วผมได้สั่งการให้ท่านปลัดได้มองภาพรวมทั้งหมดให้เห็นอย่างชัดเจนกำหนดท่าทีที่ชัดเจนเพื่อที่จะวางนโยบายยุทธศาสตร์ที่เราจะไปเจรจากับประเทศกัมพูชาขณะเดียวกันก็กำหนด มาตรการของเราว่าเราจะดำเนินการอย่างไรทั้งในกรอบของทวิภาคีความสัมพันธ์ระหว่างกันรวมทั้งใช้กลไกที่มีอยู่ใน ระหว่างประเทศด้วยเช่นกันครับแต่มาอันนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันทั้งสิ้นครับ
ขอถามถึงเรื่อง OECD